สวัสดีค่ะ สวัสดีตั๊กกี้ channel ตั๊กกี้แฟนเพจร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลค่ะ มาค่ะ เช้าทักทายกันกับหน้าที่การงาน สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาเปิดกระสอบผ้าเหมือนเดิมค่ะ อยู่กับงานสู้ๆนะคะ ทุกคนมาดูผ้าสวยๆกัน เอา ค่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นผ้า เออ รู้สึกว่าจะนั่งต่ำไปไหมเนี่ย <laughs> ต่ำไปไหมไม่เป็นไร ตัวนี้จะเป็นผ้าผ้ายืดนะคะ อันนี้จะเป็นผ้ายืด อันนี้เป็นผ้ายืดเนื้อไมโคร อันนี้ไมโครนะคะ อันนี้เขามัดมาได้เลยนี่ ตัวนี้เป็นปึกไมโครนะคะ อันนี้เป็นปึกไมโคร ขนาดขนาดทำกางเกงเด็กได้กางเกงผู้ใหญ่ได้นะคะ กว้างประมาณเอ่อ ประมาณสิบนิ้วอ่ะสิบนิ้วปึกนึงจะมีหลายสีนะคะนี่ ปึกนี้จะมีหลายสีให้ดูสีกัน มันจะมีมันจะเป็นผ้าขอบโต๊ะเขาจะเว้าจะแหว่งมานิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยให้ดูมุมข้างจะเว้าจะแหว่งมานิดนึง อ่ารุ่นนี้ชั่งกิโลสามารถทำงานเด็กกางเกงผู้ใหญ่ได้นะคะนี่ จะมีหลายลายจะเป็นกลุ่มดอกไม้ค่ะโรงงานนี้ โรงงานนี้จะเป็นกลุ่มดอกไม้ทั้งหมดเลยสวยมากนี่ค่ะสีตามนี้เลย แล้วก็จะมาลื้อออก รื้อแล้วก็มาทำการ ให้ลูกค้าดูอะไรช้างก็มีนะคะนี่ผ้าลายช้าง สามารถทำของเด็กได้นะคะกว้างประมาณสิบนิ้ว สิบถึงสิบสองนิ้วน่าจะประมาณสิบนิ้วอะ กว้างประมาณสิบนิ้ว จะมีสีเดียวนะคะรุ่นนี้จะเป็นเทาดำสามารถทำกางเกงเด็กได้นะคะ หรือลูกค้าไปทำตัดต่อได้ตามถนัดจะมีสีเดียว สีเทาเทาเอ้ยสองสี มีสีเทาดำกับสีน้ำเงินนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะก็จะไม่ได้ดึงออกหมดนะเพราะว่าเดี๋ยวผ้าไม่มีที่วางค่ะ ใครสนใจพิมพ์สนใจไว้เลยนะคะเป็นแบบนี้ค่ะคะให้แบบนี้เลย มีหลายสี มีหลายสีค่ะให้ ส่งขั้นต่ำสามโลห้าโลสิบโลนะคะสำหรับท่านใดสนใจก็ ทักแชทมาสอบถามได้ แล้วก็มีไหมไหมช้างนะคะไหมช้างตัวนี้นะคะ ไหมช้างตัวนี้กว้างอยู่ประมาณ แล้วก็ไหมช้าง ไหมช้างนะคะตัวนี้เป็นปึก ปึกช้าง มีปึกช้างปึกดอกไม้ค่ะเข้ามาดู สนใจตัวไหนทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตัดให้ดูขนาดเท่าไหร่ ชั่งกิโลทุกตัวนะคะ สามารถทำเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่ได้นะคะ อ่า อันนี้ประมาณสิบ สิบสอง สิบสี่นิ้ว สิบสองถึงสิบสี่นิ้วนะคะ กว้าง สิบสองถึงสิบสี่ นิ้ว ยาวประมาณ ยี่สิบหก นิ้วค่ะ ยาวประมาณ ยี่สิบหก นิ้ว ปึกหนึ่งจะมีหลายสีนะคะ ปึกหนึ่งจะมีหลายสี มาอีกแล้ว ปึกหนึ่งจะมีหลายสี รุ่นนี้สามารถทำงานเด็กงานผู้ใหญ่ได้นะคะ ทำเป็นกางเกงได้ แบบทำเป็นเสื้อได้นะคะ นี่ค่ะ พับเข้ามาแบบนี้ นี่ทำเป็นกางเกงเด็กได้หรือชุดเด็กได้นะคะ แบบนี้ชั่งกิโลให้ลูกค้าเลย มีหลายขนาดค่ะ สนใจขนาดไหนเอาไปทำแนวไหนแจ้งมาได้นะคะ มีเล็กกว่านี้ก็มีนะคะ แต่ราคาไม่แรงเนาะ ปึกหนึ่งจะมีประมาณสิบกับยี่สิบกิโลนะคะ แต่ถ้ารับเป็นปึกก็จะได้หลากหลายหน่อย แต่ถ้ารับสามโลห้าโลก็ก็ได้ค่ะ แต่มันก็พอดีพอดีลายมันจะเจาะจงมันจะพอดีเลยลายจะพอดีจะไม่ได้เยอะ ก็ประมาณสี่ห้าสีนี่อย่างนี้ค่ะ นี่ มีแดงมีน้ำตาลค่ะ สีม่วงเงี้ย ถ้ารับยกมัดมันก็จะได้หลากหลายสีค่ะ แต่ถ้ารับน้อยรับห้าโลเงี้ยมันก็พอดีสีห้าห้าสีอย่างเงี้ย ผ้ามีประมาณสิบกว่าสีนะคะ นี่ประมาณนี้ทำกางเกงเด็กได้ทำกระโปรงได้นะคะทำเสื้อทำกระโปรงผู้ใหญ่ได้ทำเป็นชั้นๆได้ ตามถนัดตามไอเดียลูกค้าเลย กีประมาณนี้ค่ะ มีแต่สวยๆ สีเขียวก็มีนะ สีเขียวก็สวยเป็นปึก ปึกช้างจะไม่ค่อยมีของนะคะ ใครเห็นรีบทักเลยนะ ของมีไม่เยอะนะคะ เมื่อคืนก็ออกไปสองมัดแล้วโบกับช้าง ลูกค้าจากเชียงใหม่ไปสามสิบกว่าโลแล้วค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ผ้าลายสวยๆ ร้านตะกี้พายุจังกิโล